ลงพื้นที่ไปคุณดุ๊กภูมินทร์สารสมบูรณ์ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับรายงานสดเข้ามาเชิญครับคุณดุ๊กครับ
ขอบคุณครับนี่คือสภาพความเสียหายของบ้านประชาชนนะครับที่ตั้งอยู่ในบริเวณโดยรอบของโกดังเก็บพลุนะครับที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อวานนี้ อย่างที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับจะพบนะครับว่าบ้านเรือนของประชาชนนั้นนะครับเสียหายทั้งหมดนะครับ บางหลังนะครับ แทบไม่เหลือเค้าโครงของตัวบ้านบางหลังเหลือเพียงโครงและหลังคาบ้านเท่านั้นทำให้ประชาชนส่วนใหญ่นะครับไม่มีที่พักอาศัยจำเป็นต้องไปอยู่บ้านญาติหรือโกดังขออภัยครับหรือศูนย์อพยพชั่วคราวนะครับซึ่งจากการสังเกตพื้นที่โดยรอบโกดังในจุดที่ผมยืนรายงานตรงนี้อย่างที่เห็นอยู่นะครับก็จะพบนะครับว่ามีเศษพลุกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณโดยล่าสุดครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็อยู่ระหว่างเร่งเคลียร์พื้นที่ครับรวมถึงทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาตระเวนเก็บชิ้นเนื้อของทางผู้เสียชีวิตนะครับขณะเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นอยู่ณขณะนี้ทางตำรวจนะครับได้นำโปลิสไลน์นะครับมากั้นไว้เพื่อไม่ให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ครับ จากเหตุการณ์โกดังเก็บพลุที่ตั้งอยู่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุระเบิดส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากล่าสุดครับลูกสาวของนายสมศักดิ์และนางอุทัยชูโชติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวบอกนะครับว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองรายคือบุคคลที่ทางราชการแจ้งมาล่าสุดว่าคือชายและหญิงไม่ทราบชื่อโดยที่ผ่านมานะครับ ขออภัยครับนายสมศักดิ์และนางอุทัยได้อาศัยอยู่ในจุดดังกล่าวมานานหลายปีนะครับยอมรับยังทำใจไม่ได้ ยืนยันนะครับไม่เคยได้รับแจ้งจากเจ้าของโกดังว่า ภายในโกดังได้เก็บพลุจำนวนมากไว้ทำให้ส่วนตัวรวมถึงทางผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะครับไม่ได้ระวังตัวจากนี้ไม่คาดหวังว่าทางเจ้าของโรงงานจะชดใช้เยียวยาเนื่องจากแม้จะชดใช้เพียงใดนะครับก็ไม่เพียงพอต่อชีวิตของพ่อและแม่ที่จากไปครับ
ค่ะแล้วไม่มีใครรู้ว่าเป็นโรงงานที่เก็บพลุหรือ ไอ้เป็นดินปลาสิวอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ไม่มีใครรู้จนเนี่ยเกิดเหตุขึ้นมา
คือเขาไม่มีการแจ้งชาวบ้านในพื้นที่เลยเหรอฮะ
เขาไม่บอกทุกคนเห็นเป็นโกดังเก็บของก็เท่านั้นแหละ ก็อะไรก็เยียวยาชีวิตพ่อแม่พี่คืนมาไม่ได้นะ ก็ พูดไม่ออกเลยจริงๆก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆอีกเพราะบ้านพี่ก็เสียไป2ชีวิตบางบ้านคือ5ชีวิตเลยซึ่งมันหนักพี่ว่า ก็อยากจะให้ทางการมีนโยบายที่เข้มงวดขึ้นในการดูแลโรงงานหรือว่าพวกที่เป็นเก็บพลุดอกไม้ไฟต่างๆเนี่ยค่ะให้เข้มงวดมากกว่านี้ค่ะ
เดียวกันนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ ช่วยดูแลผู้ประสบภัยให้อย่างดีที่สุดครับ
วันนี้ต้องยอมรับว่าระดมกันมาทั้งหมด ถ้าผมยืนณเวลานี้จากความสูญเสียจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น ผู้เสียชีวิตขณะนี้ก็2นะครับยืนยันพิสูจน์ทราบแล้วก็10เหลืออีก2ราย ที่รอพิสูจน์ทราบว่าเป็นใคร บาดเจ็บก็121อยู่โรงพยาบาล10คน สาหัส1ก็ปานกลาง9
ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานว่าทางนายอำเภอสุไหงโกลกนะครับได้วางแผนส่งทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและชุดกู้ชีพกู้ภัยนะครับลงพื้นที่เข้าไปค้นหาร่างของบุคคลที่รับแจ้งสูญหายเพิ่มเติมนะครับซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้จำเป็นต้องทำอย่างรอบคอบและรัดกุมนะครับเบื้องต้นยังไม่สามารถเข้าไปในจุดที่เป็นโซนแดงรัศมี200 เมตรถึง400 เมตรได้ต้องฉีดน้ำเพื่อป้องกันไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบ้านของผู้ประสบภัยด้านขวามือของผมนะครับ ซึ่งตั้งห่างจากโกดังเก็บพลุราว 15 เมตรได้มีควันไฟเกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องรีบฉีดน้ำระงับเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้อีกทั้งครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางทหารนะครับได้ตรวจพบนะครับว่ามีโกดังแห่งหนึ่งนะครับได้เป็นสถานที่นะครับเก็บพลุจำนวนมากไว้ซึ่งขณะนี้ทางทหารนะครับได้ลำเลียงพลุจำนวนดังกล่าวนะครับไปเก็บไว้ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วและขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่นี้ในจุดที่ผมยืนรายงานตรงนี้ก็ยังคงคละคลุ้งนะครับไปด้วยของกลิ่นไหม้และกลิ่นของดินประสิวครับและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภูมินทร์สารสมบูรณ์ครับรายงานสดจากอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสครับ